เอกกับพี่ฝน อืมโบมันวาดยังไงอะวาดยากอะ
แกทำอะไรกับเมียแกบอกฉันมาเลยนะ
เดี๋ยวหนูไปเอายางลบก่อนนะพี่เอกกับพี่ฝนเดี๋ยวหนูกดหยุดก่อน พี่เอกกับพี่ฝนเดี๋ยวหนูขอลบก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงพี่เอกกับพี่ฝน แป๊บนึงนะ วาดยังไงอะโบมันวาดยากอะ
ถึงจะได้ไฟล์มาไม่ครบ แต่ก็น่าจะพอใช้เป็นหลักฐานได้นะว่าคนของเราเข้าไปค้าบริการกับไอ้สินชัยจริง หลักฐานชัดขนาดเนี้ยฉันจะไปแย้งอะไรได้ ผมก็คงห้ามคุณมุกทำสกู๊ปเปิดโปงเรื่องนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ลบ ตั้งแต่โบ
ต่อให้คุณไทม์จะมาล็อกมือมุกนะคะ
ขอเป็นโบก่อนเถอะ
มุกก็จะใช้ข้อศอกพิมพ์ค่ะ คุณไทม์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ มุกจะนำเสนอข่าวนี้ให้โชว์ไทม์เสียหายน้อยที่สุดเลยค่ะ
ทำไงอะพี่เอกพี่ฝน แป๊บนึงนะพี่เอกกับพี่ฝน
ไม่เป็นไรครับ คุณมุกรายงานตามความจริงได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกได้เลยนะครับ
โบวาดยากมากเลย
ผมจะคอยให้ความร่วมมือเต็มที่
โอ้ยอีกแล้วเห็นไหมพี่เอกกับพี่ฝน
ฉันไม่ว่าแกจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้สิ เพราะถ้าข่าวนี้ออกไปบริษัทของเราได้รับผลกระทบแน่ แต่ฉันมาลองคิดดูแล้วนะ ถ้าเกิดเราออกมายอมรับความจริงด้วยตัวเองเนี่ย
นี่หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะเนี่ย
แรงปะทะก็น่าจะลดลง แต่ผมขอส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้ทางตำรวจก่อนนะครับ
ไอโบมันวาดยากมาก
แล้วถ้าเกิดทางนั้นส่งฟ้องเมื่อไหร่เนี่ย คุณมุกค่อยลงข่าว
แบบนี้
และผมจะออกมาแถลงข่าวยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมๆกันเอง
แต่หนูก็จะลงสีก่อน ลงสีอะไรบ้าง สีน้ำตาลใช่ไหม
มุกตั้งใจว่าจะทำสกู๊ปนี้เป็นซีรีส์ตลอดหนึ่งสัปดาห์ค่ะ โดยจะทำเป็นสารคดีแนวสืบสวนสอบสวน เชื่อว่าจะถูกใจแฟนเพจของเราแน่นอนค่ะ และแน่ใจไหมว่าจะไม่เกิดเรื่องฟ้องร้องขึ้นอีกอะแน่ใจค่ะคุณปา
โบนะพี่
มุกได้รับอนุญาตจากทางโชว์ไทม์เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่เอกับพี่ฝน
ถ้างั้นก็
โบนะไม่ใช่จิ้งจกอะไรจอร์จอันนั้นนะ
ลงมือเลยจ้ะ แต่พอทำเสร็จแล้วก็ให้ฝ่ายกฎหมายเขาดูอีกทีนะ ก่อนลงเพจอะ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณปามากค่ะ
นี่
มุกจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขออนุญาตนะคะมันโอเคนะ
ที่จริงมันอาจจะเร็วเกินไปนะแต่ฉันขอแสดงความยินดีล่วงหน้า
เอาเดี๋ยวหนูวาดต่อเลย
กับว่าที่บกคนใหม่ ของ Women on the Top ไว้เลยละกัน
เอา พี่ฝนเลยก็แล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะคุณปา มุกรับรองนะคะ ว่าจะไม่ทำให้คุณปาผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ฝน หนูกำลังลบอยู่มันไม่สวย
อะไรนะคะ มีเด็กของเราไปขายตัวให้นายสินชัยเหรอคะ
ครับ เราได้ข่าวมาสักพักแล้วครับ แต่ที่ยังไม่ได้บอกคุณพัฒน์เพราะทางเราอยากสืบดูให้แน่ใจซะก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เราแน่ใจแล้วครับว่าเป็นเรื่องจริง ผมเลยต้องให้คุณพัฒน์เข้ามารับ่รู้ด้วย
นี ขออนุญานะพี่ฝน
จะได้คอย อดส่องดูแลทั้งเด็กแล้วก็คนในบริษัท
หนูวาดรูปไม่ค่อยสวยเพราะว่าหนูต้องดูกล้องด้วย
เพราะว่าตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนกลาง
คนกลางเหรอคะ
ครับ มีคนกลางคอยติดต่อระหว่างเด็กๆกับไอ้สินชัย ซึ่งผมค่อนข้างแน่ใจว่า คือคนในบริษัท
พี่หนูขอวาดในนี้ได้ไหมอะโรบอกอะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะหนูขอลบหัว
งั้น พัดจะคอยดูให้นะคะ
ลบผมก่อน
ฉันคงต้องวานให้แกส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้ทางตำรวจด้วยนะ เขาจะได้ส่งสำนวนฟ้องมัน ไม่ต้องบอกฉันก็ทำให้อยู่แล้ว
โอเค Are you ready? ปากกาเลจอลาแจ
แล้ว
Let's go
เด็กๆที่ทำผิดนะคะ
อ่ะ
คุณทันจะจัดการยังไงคะ
ปากกาเลกาจอลาแจ
ผมก็คงต้องจับ เนื้อร้ายออกนะ
Y A A A Y A A A
ครับ เราคงต้องให้เขาออกจากการเป็นนักแสดงสังกัดของโชครับ
จะจะจะจอไร
ส่วนลีน่าฉัน
โอเค
จะยกเว้นให้
Are you ready?
ในฐานะที่เขาให้เบาะแสกับแก
เดี๋ยวเราชอนะจอ
แต่ก็ คงต้องพักงานสักพักใหญ่นะ
Let's go อ่ะปากกาเลกาจอลาแจ Y A A A Y A A A
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่ฝนสวยงามเลยแต่ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว พัดขอตัวก่อนนะคะ
เพราะว่าหนูจะระบายตามที่หนูชอบ ต่อไปพี่เอกกันเลย เดี๋ยวหนูขอวาร์ปไปตอนเสร็จนะ